สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ยุมิชวนเที่ยวนะคะ จะได้พาท่านผู้ชมนะคะมาเที่ยวที่บ่อ 12 ภูผาหัวเรือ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 นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ อำเภอเมืองพะเยานี่เองนะคะ ก็คืออยู่ที่หมู่ 16 นะคะตำบลบ้านต๋อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ ภูผาเรือนะคะทำไมถึงเรียกว่าภูผาเรือนะคะ ก็คือลักษณะจะเป็นก้อนหินนะคะ ยื่นออกไปหน้าผานะคะก็คล้ายๆกับเรือที่กำลังแล่นอยู่ในท้องทะเลนั่นเองค่ะ จึงเป็นที่มาของคำว่าภูผาเรือนะคะ ส่วนบ่อ 12 นะคะก็จะเป็น บ่อน้ำนะคะหลายๆบ่อมีเล็กใหญ่ประปนกันไปจำนวน 12 บ่อ แล้วเล่ากันว่านะคะเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้จะเป็นฐานทัพเก่าของพระมหากษัตริย์ หรือว่าผู้ครองเมืองเก่าในเมืองพะเยานะคะที่กำลังออกทัพออกรบนะคะ ทีนี้ภูมิปัญญาของชาวบ้านเขาก็จะขุดหินเป็นร่องๆนะคะเป็นหลุมๆบ่อๆเพื่อให้ฝนเนี่ยตกลงมาแล้วก็กักเก็บน้ำไว้ในบ่อนั้นใช้ในช่วงที่ไม่มีฝนนะคะโดยเฉพาะใช้ฝนอาวุธให้คมนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีนักท่องเที่ยวที่ทยอยกันขึ้นมา แล้วก็ เข้าคิวกันนะคะเพื่อจะ นั่งรถนะคะของโชเฟอร์หรือว่าของชาวบ้านที่ขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะคะ ใครที่ขับรถมานะคะก็จะเอามาจอดไว้ตรงที่ลานจอดรถนะคะที่ ต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่นะคะเพื่อรอที่จะต่อรถขึ้นไปอีกที่หนึ่งนะคะ ระยะทางที่ขึ้นมานี้ก็จะเป็นทางลาดยางนะคะอ้าวมาแล้วนะคะรถนะคะรถโชเฟอร์ของเรามาแล้วนะคะกำลังจะออกเดินทางนะซึ่ง ทางที่ขึ้นไปข้างบนนี้ค่ะก็จะเป็นลูกรังนะคะเป็นก้อนหินเล็กๆๆๆๆๆนะคะ ก็ รถทั่วๆไปโดยเฉพาะรถเก๋งนี่ไม่สามารถขึ้นไปได้เลยนะคะก็
ตอนนี้เราก็เดินทางมา
ตอนนี้เราก็จะมีโชเฟอร์นะคะที่นำ
ข้างบนแล้วนะคะ
ทีมเราขึ้นไปนะคะ
ก็ เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> การเดินทางขึ้นมาก็ใช้ ระยะ ทางนะคะ อยู่ที่ประมาณ 500 เมตรนะคะ เราต้องเดินเท้านะคะ บนโขดหินนะคะซึ่ง หลายปีก่อนที่เราขึ้นมานะก็ยัง เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็เป็นหินก้อนใหญ่ๆนะคะ ตอนนี้ ก็ เป็นหินที่แบบ เขาใช้มาเรียงรายนะคะ กันเป็นก้อนๆเพื่อจะให้เราสะดวกสบายในการขึ้นไปนะ <laughs> ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ตามมาข้างหลังหลายรายนะ บางคนก็หยุดพัก แต่ แอดจะไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันข้างบนค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมาดูทิวทัศน์ของภูผาเรือนะคะว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะ ภูเขาหรือว่าเทือกเขานะคะที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่เขตของอำเภอภูกามยาวนะคะข้างล่างนี่ก็จะเป็น ทุ่งนาไร่นาของชาวบ้านนะคะ ภาพจริงนี้จะสวยมากเลยนะคะตอนนี้บรรยากาศที่อยู่บนนี้ก็หนาวเย็นมากเลยนะคะมีลมพัดด้วยโอ้โฮสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีหมอกนะคะ ลงมานะคะในช่วงที่แบบว่าฝนตกลงมาอย่างงี้ตรงนี้จะไม่เห็นอะไรเลยนะคะนอกจาก จะเห็นสายหมอกเท่านั้นนะคะตอนนี้ก็มีประชาชนนะคะที่นั่งรอชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะต่างคนก็เก็บภาพสวยๆงามๆกันนะคะเก็บ ทิวทัศน์นะคะเอาไปอวดแล้วก็เอาลง social กันนะคะตรงนี้แหละค่ะที่เรียกว่า หัวผาเรือนะคะก็จะเป็นก้อนหินที่ โผล่ออกมานะคะที่ลงไปยังหน้าผานะคะ สวยมากเลยนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะวันนี้พระอาทิตย์จะขึ้นในเวลา 6:28 นนะคะคาดว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะได้ชมแล้วนะคะพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้จะสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะจะสู้ภูอื่นได้ไหมนะคะภูผาเรือซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้จังหวัดพะเยาเดินทางสะดวกสบายนะคะแค่ประมาณ7กิโลเมตรนะคะห่างจากตัวเมืองหรือว่าสี่แยกไฟแดงเข้ามานิดหนึ่งนะคะไม่ไกลนะคะท่านสามารถที่จะเดินทางเข้ามาเที่ยวภูผาเรือได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวนะคะ นักท่องเที่ยวก็เซลฟี่กันใหญ่เลยนะคะบางคนก็อยู่บนโขดหินนะคะบางคนก็แบบว่า action กันนะคะบางคนก็เก็บภาพบนอยู่ข้างบนสวยงามมากนะคะเอาละค่ะพระอาทิตย์กำลังจะ โผล่ลับขอบฟ้าขึ้นมาแล้วนะโผล่พ้นขอบฟ้านะขึ้นมาแล้วนะคะ สวยมากเลยนะทอแสงทองอร่ามนะคะแสดงให้เห็นถึงว่าเช้าวันใหม่กำลังเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
มาจากไหนก่อครับ
จากร้อยเอ็ดครับ
อันนี้ขึ้นมาตั้งแต่กี่โมงแล้วครับ
แต่ 6 โมงเช้าครับ
อากาศตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
อากาศดีครับ อากาศดี อากาศดีมาก
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะ โชเฟอร์ได้เวลามารับเรากลับแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ บ่อ 12 สวยงามไหมคะ ถ้าสวยงามก็สามารถที่จะขึ้นมาท่องเที่ยวกันได้นะคะ ผ่านเบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะ เดี๋ยวท้ายๆ จะฝากเบอร์โทรของตาคนขับรถหรือว่าโชเฟอร์ตาลบไว้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ว่าขอหื้อมาก็หื้อจ้วยกั๋นมาแอ่วนักๆ แล้วเข้ามาแล้วก็จ้วยกั๋นอันเก็บขยะอะหยังตวยจิมเนาะ เก็บขยะมา มาใส่ถุงใส่หยังไว้หื้อจิม บ่ดีเอาขว้างเนี่ย เอี้ยะ ขอแต่เอี้ยะ
ค่ะ ค่าบริการตาคิดอย่างใดเจ้า
ค่าบริการนี่ตั้งแต่หนึ่งคน สองคน สามคนนี่เฮาคิด 100 ไปกลับนะ
เจ้า
ตั้งแต่สี่คนขึ้นไปเฮาคิดแค่คน 30 บาทไปกลับ ก็ถ้ามันเมินไปหน้อย สมมุตินี่เปิ้นตั้งกั๋นกับหมอก 2 ชั่วโมงเนาะ ถ้าตั๋วไปเมินล้ำไปก็เพิ่มมาหื้อหื้อหน้อย ก็เสียเวลาเฮารอเนาะ บ่ใจ้ว่าบังคับจะเอาแต่อั้นแต่อี้ ว่าต๋ามใจ๋จะหื้อ
จ๋ำเบอร์โทรตั๋วเก่าได้ก่อเจ้า
ได้ก่ะ
เบอร์โทรหยังเจ้า ถ้าเขาจะติดต่อ
065 064 9103 ติดต่อมาเลย ถ้าสมมุติจะมาก็คุยกั๋นต๋อนหัวค่ำก็ได้ ทุ่ม 2 ทุ่มเนาะ ว่าวันพูกเน่อ ตี๋ 5 ตี๋ 5 เกิ่ง เจอกั๋นบนหน้าด่านบ่อ 12 เน่อต๋าเน่อ จะอี้ก็จบอะ